สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มพนักงานเสิร์ฟที่ได้ไปมีสัมพันธ์กับสาวใหญ่สายเปย์สุดเร่าร้อน เขาตกหลุมรักเธอจนโงหัวไม่ขึ้น ก่อนที่จะได้มารู้ความจริงว่าเธอแค่หลอกกินเด็ก เขาจึงได้พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอกลับมารักเขา จนนำมาซึ่งการคุกคามเธออย่างคาดไม่ถึงสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Pretty Thing แต่ก่อนที่จะไปรับชมสปอยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอยหนึ่งที่เอเลียสชายหนุ่มพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมหรู วันหนึ่งเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับการทำงานที่โรงแรมจนกระทั่งสายตาของเขาเหลือบไปเห็นโซฟีสาวใหญ่วัยสี่สิบปลายๆที่เธอดูสวยและยังคงดูเซ็กซี่อยู่ในสายตาเขาโซฟีนั้นดึงดูดเอเลียสเข้าหาเธอทันทีซึ่งดูเหมือนว่าเธอเองก็ต้องตาต้องใจเอเลียสด้วยเช่นกันหลังจากที่งานปาร์ตี้จบลงแล้วโซฟีก็ได้แอบบอกหมายเลขห้องของเธอให้เอเลียสรู้เพื่อให้เขาตามขึ้นไปหาเธอหลังจากที่เลิกงานเรียบร้อยแล้วเอเลียสได้ตัดสินใจขโมยไวน์ชั้นดีของโรงแรมตามขึ้นไปซึ่งโซฟีก็เริ่มซักถามคำถามเล็กๆน้อยๆกับเอเลียสเพื่อทำให้เขาไม่รู้สึกเกร็งเมื่ออยู่ต่อหน้าเธอเอเลียสก็เลยบอกโซฟีว่าเขาเพิ่งจะอายุสามสิบและทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ภายในโรงแรมแห่งนี้โซฟีก็เลยบอกว่าเรื่องนั้นเธอรู้อยู่แล้วและเธอเดินทางมาที่โรงแรมแห่งนี้ก็เพื่อมาหาความสนุกด้วยเช่นกันโดยที่เอเลียสก็พยายามชวนคุยโดยการสอบถามข้อมูลของโซฟีโซฟีก็เลยบอกเอเลียสว่าเรื่องนั้นไม่จำเป็นเพราะว่าเธอต้องการความสัมพันธ์แบบ one night stand เท่านั้นหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกันอย่างเร่าร้อนจัดหนักจัดเต็มเช้าวันต่อมาโซฟีถึงขนาดเอ่ยปากชมเอเลียสว่าเขาสุดยอดมากเขาเก่งเรื่องอย่างว่าอย่างที่เธอไม่เคยเจอกับเด็กหนุ่มคนไหนมาก่อนจากนั้นโซฟีจึงได้ขอ contact ของเอเลียสโดยบอกว่าเธออาจจะติดต่อกลับไปซึ่งนั่นก็ทำให้โลกของเอเลียสกลายเป็นสีชมพูทันทีเขารู้สึกตกหลุมรักโซฟีอย่างบอกไม่ถูกและรู้สึกดียิ่งขึ้นไปใหญ่เมื่อเธอเองก็แสดงท่าทางสนใจเขามากเช่นกันเมื่อกลับไปถึงบ้านเพ็กกี้แม่ของเอเลียสก็ถามเขาว่าทำไมเมื่อวานไม่กลับบ้านถ้าเกิดอาการป่วยของแม่กำเริบแล้วใครจะช่วยแม่เอเลียสจึงได้ขอโทษแม่แล้วบอกว่าเขาไปนอนบ้านเพื่อนมาเพ็กกี้จึงได้จัดการเก็บเอาเสื้อผ้าของลูกชายไปซักก่อนที่เธอจะได้กลิ่นคาวมาจากเป้ากางเกงของเอเลียสเธอจึงได้ตะโกนถามลูกชายว่าเพิ่งจะไปนอนกับผู้หญิงมาใช่ไหมแต่ทว่าเพ็กกี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อเพราะคิดว่าลูกชายควรจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนได้แล้วเอเลียสไม่ยอมพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้และขอตัวไปพักผ่อนหลังความสัมพันธ์ในคืนนั้นเอเลียสก็หยุดคิดถึงโซฟีไม่ได้แม้แต่วันเดียวเขาพยายามเฝ้ารอข้อความที่ส่งมาจากเธอและคอยดูทีท่าเผื่อว่าโซฟีจะแวะมาหาเขาที่ทำงานในที่สุดแล้วความหวังของเอเลียสก็กลายเป็นจริงเขารู้สึกใจฟูสุดขีดเมื่อโซฟีส่งข้อความมาบอกเขาว่าเธอกำลังจะเดินทางไปประชุมกับลูกค้าที่ปารีสและต้องการให้เขาไปด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้เอเลียสรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะความฝันของเขาก็คือการไปปารีสไม่น่าเชื่อว่าหญิงสาวที่เขาตกหลุมรักจะกลายเป็นนางฟ้าพาเขาไปปารีสด้วยและนั่นก็กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เอเลียสตกหลุมรักโซฟีอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เมื่อถึงวันเดินทางเอเลียสก็ต้องประทับใจมากขึ้นไปอีก เพราะว่าโซฟีนั้นถึงขนาดซื้อตั๋ว first class มาให้เขานั่ง หลังจากที่ลงจากเครื่องบินแล้วเอเลียสก็รีบเดินทางไปที่โรงแรมของโซฟีทันที ก่อนที่โซฟีจะรีบลุกไล่ใส่เขาด้วยความหิวกระหายทันที เมื่อตกกลางคืนทั้งสองคนได้ไปดินเนอร์ร่วมกัน เอเลียสจึงได้ถามโซฟีว่าคุณทำงานอะไรกันแน่ ถึงได้ต้องเดินทางมาเจรจากับลูกค้าถึงปารีส โซฟีก็เลยบอกตามตรงว่าเธอเป็นหุ้นส่วนของบริษัทยา และมีหน้าที่ในการขายยาเป็นฝ่ายการตลาด เพราะฉะนั้นแล้วภาพลักษณ์ของเธอจึงสำคัญมาก และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เธอรู้สึกชอบ one night stand เพราะไม่อยากผูกพันกับใคร ความสัมพันธ์แบบไม่จริงจังทำให้เธอไม่มีพันธะและไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก ส่วนเอเลียสก็เล่าประวัติชีวิตของเขาให้ฟังง่าย ๆ ว่า เขามีโอกาสได้เรียนมหาลัยแต่เรียนไม่จบก็เลยกลายมาเป็นเด็กเสิร์ฟในโรงแรม เขาเคยมีความฝันว่าอยากจะเป็นช่างภาพ แต่ทว่าเอเลียสก็ไม่กล้าบอกความจริงว่าเขายังอาศัยอยู่กับแม่ เพราะกลัวว่าโซฟีจะมองว่าเขาเป็นลูกแง่ จากนั้นโซฟีก็พาตัวเอเลียสไปดูละครเวทีเอโรติกเพื่อปลุกเร้าอารมณ์ เมื่อกลับออกมาแล้วทั้งสองคนจึงได้ลองหาประสบการณ์แปลกใหม่ ด้วยการพากันมีอะไรกันในอุโมงค์เปลี่ยว เพื่อเพิ่มความตื่นเต้น เช้าวันต่อมาโซฟีได้ออกไปประชุมกับลูกค้า ส่วนเอเลียสก็เดินเที่ยวรอบเมืองและจัดการซื้อกล้องถ่ายรูปมาเก็บเอาไว้ เมื่อโซฟีกลับมาถึงที่โรงแรมเธอจึงได้บอกให้เอเลียสช่วยถ่ายภาพนูดของเธอเก็บเอาไว้หน่อย โซฟีพยายามโพสท่ายั่วยวนให้ดูเซ็กซี่ที่สุด จนทำให้เอเลียสรู้สึกทนไม่ไหวและจัดกับเธออย่างเร่าร้อน หลังจากผ่านสวรรค์และช่วงเวลาที่แสนวิเศษในปารีสเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เอเลียสกลายเป็นคนคลั่งรักโซฟีอย่างถึงขีดสุด ซึ่งโซฟีก็พยายามปรนเปรอให้เขาทุกอย่างจนทำให้เขาคิดว่าโซฟีรักเขาจริง ๆ แต่ทว่าจู่ๆหลังจากนั้นโซฟีก็ขาดการติดต่อกับเขาไปดื้อๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้เอเลียสถึงกับประสาทเสีย เขาพยายามเฝ้ารอข้อความจากโซฟีวันแล้ววันเล่า แต่ก็ไม่ได้รับข้อความจากโซฟีเขาจึงได้รวบรวมความกล้า ส่งข้อความกลับไปหาโซเฟียเพื่อชักชวนเธอไปเที่ยว โซฟีที่เห็นว่าเอเลียสโทรมาหาเธอเป็นร้อยๆสาย เธอจึงได้ยอมตอบตกลงรับนัดเขาเพื่อตัดความรำคาญ หลังจากนั้นเอเลียสก็ยิ้มแก้มบานและเอารูปของโซฟีมาดู ซึ่งแม่ของเอเลียสก็เห็นเข้าจึงได้ถามลูกชายว่านั่นแฟนหรือเปล่า เธอสวยไหมและทำงานอะไร ซึ่งเอเลียสก็ตอบแม่เป็นครั้งแรกว่าผมมีแฟนแล้ว เพ็กกี้จึงได้แสดงความยินดีกับลูกชายที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที เมื่อถึงเวลานัดเอเลียสได้พยายามสร้างความประทับใจด้วยการพาโซฟีไปดูละครเวทีที่เธอชอบ แต่เขาก็ไม่ทันสังเกตเห็นว่าโซฟีนั้นฝืนยิ้มทุกครั้งที่เขาคุยด้วย จากนั้นเขาก็พาเธอไปดื่มที่บาร์เล็กๆใกล้กับที่พักของตัวเอง เขาแนะนำเพื่อนสาวที่ชื่อว่าแซมให้โซฟีได้รู้จัก อีกทั้งยังพูดออกหน้าออกตาว่าโซฟีเป็นแฟนของเขา แต่ทว่านั่นกลับทำให้โซฟียิ่งรู้สึกแย่กันไปใหญ่เพราะว่าเธอไม่ชอบความผูกพัน โซฟีจึงได้ขอตัวกลับบ้านทันที เอเลียสที่รู้ดีที่สุดว่าโซฟีนั้นต้องการอะไร เขาจึงรีบพุ่งเข้าไปจู่โจมโซฟีและพาตัวเธอไปที่เตียง จากนั้นก็จัดการจัดหนักจัดเต็มให้กับเธอเพื่อทำให้โซฟีกลับมาสนใจเขาอีกครั้ง แต่หลังจากที่เสร็จธุระแล้วโซฟีก็รีบขอตัวกลับบ้านทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้เอเลียสรู้สึกได้ว่าโซฟีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาจึงได้แอบตามเธอไปแล้วมองผ่านหน้าต่างและพบว่าเธออยู่กับผู้ชายอีกคน ซึ่งนั่นก็ทำให้เอเลียสถึงกับร้องไห้ฟูมฟายเป็นเด็กน้อยจนแม่ต้องเข้ามาปลอบ เช้าวันต่อมาโซฟีได้ไปออกกำลังกายด้วยการชกมวย ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอทำเป็นประจำก่อนที่เธอจะไปทำงานอยู่แล้ว โซฟีนั้นพบความจริงว่าเอเลียสยังคงส่งข้อความมาหาเธอไม่ยอมหยุดตั้งแต่เมื่อคืน แต่เธอก็ทำเป็นไม่สนใจเขาและคิดว่าเขาน่าจะเลิกส่งไปเอง ตกเย็นวันนั้นโซฟีได้ไปดินเนอร์กับเพื่อนร่วมงานของเธอที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาพยายามตามตื้อและตามจีบเธออยู่นานและชักชวนเธอให้ไปมีอะไรกัน แต่ทว่าโซฟีก็ปฏิเสธไปและขอตัวกลับ โซฟีได้เข้าไปที่บาร์และหิ้วชายหนุ่มคนหนึ่งออกไปด้วย ซึ่งนั่นก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเธอเป็นพวกที่ชอบกินผู้ชายอายุน้อยกว่า เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่โซฟีซ้อมมวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ยังคงเห็นเอเลียสที่ยังส่งข้อความมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ โซฟีจึงคิดว่าถ้าปล่อยเรื่องนี้คาราคาซังไปคงจะไม่ดีแน่ เธอจึงได้ส่งข้อความกลับไปเพื่อนัดเจอกับเอเลียสเพื่อจบความสัมพันธ์ โซฟีได้บอกกับเอเลียสว่าพวกเราต่างกันทุกอย่างและคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะคบกัน ดังนั้นเอเลียสควรทำใจและมองหาผู้หญิงคนใหม่ซะเถอะ โซฟีที่คิดว่าความสัมพันธ์น่าจะถูกยุติไปแล้วแต่มันก็ไม่ใช่ แต่กลับกลายเป็นว่ามันหนักข้อมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าหลังจากที่ถูกบอกเลิกไปแล้วเอเลียสก็บุกเข้าไปหาเธอที่ทำงาน เอเลียสได้ถามโซฟีว่าที่บอกเลิกเขาเป็นเพราะว่าเธอเจอคนใหม่แล้วใช่ไหม โซฟีก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้มีใครและก็ไม่เคยมีใครมาตั้งแต่แรก และต่อจากนี้เธอจะไปคบกับใครก็ไม่ใช่โครงการอะไรของเขาอีกต่อไป เอเลียสจึงได้ถามโซฟีว่าและความสัมพันธ์ที่ปารีสล่ะเธอจะอธิบายยังไง โซฟีก็เลยบอกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีและพวกเราควรจะเก็บมันเอาไว้แล้วก้าวเดินต่อไป หลังจากนั้นโซฟีก็กลับเข้ามาในออฟฟิศและจัดการบล็อกเบอร์เอเลียสซะ แต่ทว่าเอเลียสก็ยังไม่ยอมถอยง่ายๆ เขาได้จัดการถ่ายรูปแนวปลุกใจเสือป่าส่งไปอ่อยโซฟี โดยที่ใช้เบอร์ใหม่ส่งไปและบอกกับโซฟีว่าเขาไม่คิดว่าเธอจะกล้าบล็อกเขาจริงๆ โซฟีพยายามจะไม่สนใจเอเลียสและออกไปทำงานตามปกติ แต่ทว่าพนักงานคอนโดก็บอกกับโซฟีว่ามีคนฝากโน้ตถึงคุณด้วย โซฟีที่ทนต่อไปอีกไม่ไหวจึงได้ส่งข้อความไปบอกเอเลียสว่าเลิกก่อกวนฉันสักที ตกเย็นวันนั้นโซฟีได้ไปดื่มกับเพื่อนร่วมงานของเธอ แต่ทว่าสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเอเลียสที่แอบมายืนดักรออยู่ที่หน้าบาร์ เมื่อกลับมาถึงคอนโดส่วนตัวและเห็นประตูลิฟต์เปิดอยู่ โซฟีจึงได้ถามพนักงานว่ามีใครขึ้นไปที่ห้องของเธอหรือเปล่า พนักงานจึงได้บอกโซฟีว่าไม่มีใครขึ้นไปแต่มีคนฝากโน้ตถึงคุณ โดยที่ภายในโน้ตนั้นมีภาพนูดของโซฟีที่ถ่ายที่ปารีส ในตอนนี้เหมือนว่าเอเลียสพยายามจะข่มขู่เธอ ว่าถ้าเกิดโซฟีไม่ยอมกลับไปคบกับเขาก็จะประจานเธอซะ เมื่อถึงเวลาพักโซฟีก็ออกไปทานอาหารเที่ยงตามปกติ และได้เห็นว่าเอเลียสยังคงสะกดรอยตามเธออยู่ โซฟีที่เห็นแบบนั้นจึงไม่คิดจะหนีอีกแล้วและนัดเคลียร์ใจกับเอเลียสที่บาร์ เอเลียสได้เข้ามาหาโซฟีในสภาพที่เมาหนักมาก และขอโทษกับโซฟีกับทุกเรื่องที่เขาทำลงไป เขาก็แค่อยากรู้ว่าเขาทำไม่ดีกับโซฟีตรงไหนเธอถึงได้ทิ้งเขาไป โซฟีก็เลยอธิบายกับเอเลียสว่าความสุขที่เกิดขึ้นมันเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ซึ่งเธอเคยบอกเรื่องนี้กับเขาไปแล้วก่อนที่พวกเขาจะมีอะไรกัน โซฟีได้ยื่นเงินก้อนหนึ่งให้กับเอเลียสและบอกให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะ จากนั้นก็ให้เขาสัญญาว่าจะเลิกคุกคามเธอและห้ามเอารูปของเธอไปเผยแพร่ที่ไหนอีก โซฟียังย้ำอีกว่าเอเลียสเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมาก ไม่ว่าสาวคนไหนภายในเมืองนี้ก็อยากเป็นแฟนกับเขาทั้งนั้น หลังจากนั้นโซฟีก็ออกจากบาร์โดยมีเอเลียสเดินตามมา เขาปาเงินใส่โซฟีและพยายามจะกอดจูบลูบคลำเธอ แต่ทว่าโซฟีที่เรียนมวยมาก็ตอบโต้กลับไปด้วยการชกท้องของเขาจนจุก จากนั้นเธอก็เอาเงินพวกนั้นมาโปรยใส่หน้าเขาแล้วบอกว่าเลิกยุ่งกับกูซะ แต่ทว่าการกระทำในครั้งนั้นของโซฟีกลายเป็นการหยามเกียรติของเอเลียสอย่างมาก เขาพยายามโทรหาเธอไม่ยอมหยุดแถมยังพูดจาคุกคามทางเพศเธออีกด้วย เอเลียสได้บอกกับโซฟีว่าเขาจะนอนแค่กับเธอคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่สวยขนาดไหนเขาก็ไม่ต้องการเขาต้องการแค่เธอ ในตอนนี้โซฟีเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงจังแล้วเพราะว่าเอเลียสไม่ยอมเลิกลา โซฟีจึงได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแซมที่เป็นเพื่อนสนิทของเอเลียส แซมจึงได้บอกโซฟีว่าเอเลียสอาศัยอยู่กับแม่ที่ป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งนั่นทำให้เขาไม่สามารถทิ้งแม่ไปไหนได้เลย แซมยังเล่าต่อไปอีกว่าเอเลียสนั้นเรียนไม่เก่งและเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน แถมเธอยังบอกด้วยอีกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เอเลียสตกหลุมรักใครอย่างหัวปักหัวปำซึ่งเธอเองก็เดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เช้าวันต่อมาเอเลียสยังคงสะกดรอยตามโซฟีไม่ยอมเลิก โซฟีจึงได้ดักจับตัวเขาได้และพยายามจะเอาเรื่อง เอเลียสจึงได้บอกกับโซฟีว่าเขาไม่กล้าทำอะไรเธอหรอก แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ไปทำไมเหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกภายในโรงแรมจนกระทั่งมีโซฟีเข้ามา โซฟีมอบโอกาสและเปิดโลกให้กับเขาจนทำให้เขามองว่าเธอคือโลกทั้งใบ เอเลียสพยายามขอโอกาสที่จะคบกับโซฟีต่ออีกสักครั้ง แต่ทว่าโซฟีก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเธอไม่เคยต้องการเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้เอเลียสถึงกับโกรธจัดและเริ่มโวยวายเสียงดัง โซฟีจึงได้ตบหน้าเขาไปหนึ่งฉาดและรีบเดินหนีไป จากนั้นโซฟีก็ได้ไปที่บาร์แล้วหิ้วชายหนุ่มมาเพื่อบำบัดความเครียด หลังจากที่มีอะไรกับชายหนุ่มแปลกหน้าที่หลังร้านเรียบร้อยแล้วโซฟีก็กลับมาที่พักของเธอ เธอพยายามเดินตรวจตาดูรอบๆที่พักแต่ก็ไม่พบใครเธอจึงได้นอนหลับไป เมื่อถึงตอนเช้าโซฟีก็ได้พบกับซองเงินที่เคยให้เอเลียสวางวางอยู่ตรงหน้า โซฟีที่รู้สึกเครียดจัดจึงได้ระเบิดพลังด้วยการไปซ้อมมวย ก่อนที่เธอจะบุกไปหาแม่ของเอเลียสถึงที่บ้าน เธอโกหกแม่เอเลียสว่าบริษัทยาส่งเธอมาเยี่ยม เมื่อเอเลียสกลับมาที่บ้านของเขาและได้เจอโซฟีเขาก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก โซฟีจึงได้ยอมกลับไปแต่โดยดี สักพักหนึ่งเอเลียสก็ส่งข้อความตามหลังมาให้เธอว่าเขายอมแพ้แล้วอย่าเอาแม่ของเขามาเกี่ยว โซฟีที่ดีใจที่คิดว่าทุกอย่างจบแล้วจึงกลับไปใช้ชีวิตหลั่นล้าตามปกติ แต่เธอก็ได้พบความจริงสุดช็อกว่าเอเลียสเอาภาพนุดของเธอที่ถ่ายที่ปารีสมาโปรยที่หน้าบริษัทเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้หุ้นส่วนของโซฟีเข้ามาต่อว่าเธอและพยายามจะหาทางขับไล่โซฟีออกไปจากบริษัท เพราะเธอมีสาเหตุที่ทำให้ภาพพจน์ของบริษัทเสีย โซฟีที่รู้สึกเครียดจัดจนต้องร้องไห้ออกมาเป็นครั้งแรก เธอทั้งพยายามพูดจาดีๆกับเอเลียสเอาเงินไปให้เขา แต่ทว่าเอเลียสก็ไม่ยอมเลิกลาไปสักที หลังจากที่ถูกไล่ออกจากบริษัทโซฟีก็ไปดื่มย้อมใจพร้อมกับสวมแหวนหนาๆก่อนที่เธอจะบุกเข้าไปในห้องนอนของเอเลียสและกระหน่ำชกหน้าเขาจนเลือดสาด โซฟีที่ต่อว่าเอเลียสอย่างรุนแรงและสบถออกมาว่า กูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้เลิกยุ่งกับกูสักที เมื่อซัดหน้าเอเลียสจนหนำใจแล้วโซฟีก็ได้กลับไป เพ็กกี้จึงรีบเข้ามาดูอาการของลูกชายที่สภาพใบหน้ายับเยินและถูกชกจนหมดสติไป เธอจึงได้พยายามปลุกเอเลียสเพื่อเช็คดูว่าเขาตายแล้วหรือยัง แต่ทว่าเอเลียสก็ได้สติกลับคืนมาและยิ้มให้กับแม่ของเขาโดยบอกว่า แม่ครับ ผมคิดว่าผมเจอคนที่ใช่แล้วครับ ทางด้านของโซฟีเธอก็ได้มานั่งปลดปล่อยอารมณ์และความรู้สึก เธอนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ก่อนที่เธอจะยิ้มและหัวเราะออกมากับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอยอมแพ้กับความตื้อของเอเลียสแล้วด้วยเช่นกัน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เออหือ เป็นหนังที่ชายก็ร้ายหญิงก็โหด ดูไปก็กดดันไปไม่รู้ว่าเอเลียสมันจะทำบ้าอะไรบ้าง แต่ทว่าโซฟีหญิงสาววัยเกือบจะห้าสิบก็แข็งแกร่งเอามากๆ ทั้งรวยทั้งสวยแถมยังทรงเสน่ห์และเป็นพวกที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เดือดจนถึงขนาดไปชกหน้าผู้ชายมันรู้แล้วรู้รอด ซึ่งตอนที่อ่านพล็อตเรื่องก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหนังแนวแก้แค้นแบบเฉือนเหลี่ยมเฉือนคม อารมณ์ประมาณว่าสาวใหญ่หลอกฟันเด็กและถูกเด็กตามมาลาวี จนสุดท้ายชีวิตของเธอก็พังแล้วกลับไปแก้แค้นอะไรทำนองนั้น แต่ที่ไหนได้ตัวหนังในตอนสุดท้ายกลับฉีกมาเป็นหนังโรแมนติกรักซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงได้คะแนนน้อยจัง เพราะว่าคนดูคาดหวังอะไรที่มันจะเดือดและโหดมากกว่านี้ และผมเองก็เป็นหนึ่งในคนดูส่วนนี้นั่นแหละครับ แต่จะว่าไปอีกเสน่ห์หนึ่งที่ขาดไม่ได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็คือฉากอีโรติกอันเร่าร้อนของพวกนักแสดงนี่แหละครับ ต้องเรียกได้ว่าดูกันจนหน้าแดงทุกฉาก และหากใครไม่เชื่อก็ลองไปดูเองครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Pretty Thing ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ